คุณรู้หรือไม่ว่าการเจรจาชายแดนที่ดูเหมือนจะราบรื่น อาจซ่อนความเสียเปรียบครั้งใหญ่ไว้ หลายคนอาจคิดว่าทุกอย่างจบลงด้วยดีแต่ความจริงอาจไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็น มาเจาะลึกเบื้องหลังการประชุม JBC-GBC ไทย กัมพูชาที่อาจทำให้ไทยเสียเปรียบอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดจันทบุรีมีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทย กัมพูชา JBC สมัยวิสามัญและตามมาด้วยการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC General Border Committee GBC ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการประชุมเหล่านี้ได้รับความสนใจจากประชาชนชาวไทยอย่างมาก เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องพรมแดนและอธิปไตยของชาติ ในการประชุม JBC ฝ่ายไทยนำ โดยนายประสาทประสาทวินิจฉัย ที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศ ด้านเขตแดนส่วนฝ่ายกัมพูชานำ โดยนายลำเจียรัฐมนตรีรับผิดชอบสำนักงานเลขาธิการกิจการชายแดนแห่งชาติ กัมพูชาผลการประชุมที่ออกมาดูเหมือน จะเป็นไปด้วยดีโดยมีข้อตกลงหลายประการเช่น การสร้างหลักเขตแดนใหม่ ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบให้สร้างหลักเขตแดนใหม่ สิบห้า หลักเพื่อทดแทนหลักเขตแดนเดิมที่ชำรุด หรือสูญหาย โดยจะกลับคืนสู่ที่ตั้งและตำแหน่งเดิม การแก้ไขหลักเขตแดนที่จมน้ำ จะมีการจัดทำหลักเขตแดนใหม่ เพื่อเปลี่ยนหรือทดแทนหลักเขตแดนเดิมที่จมน้ำสามหลัก โดยจะกำหนดตำแหน่งที่ตั้งใหม่ร่วมกันในภายหลัง การเร่งรัดการแก้ไข Terms of Reference สองพันสาม ที โอ อาร์ สองพันสาม เศร้าเพื่อนำเทคโนโลยีใหม่ เช่น Light Detection and Ranging LiDAR มาใช้ในการทำแผนที่ภาพถ่าย Photo Map ซึ่งจะช่วยให้การสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนเป็นไปอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะหารือเพื่อให้ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับคำแนะนำทางเทคนิค Technical Instruction ที เอ สำหรับการสำรวจและวางหมุดชั่วคราวในพื้นที่บริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด โดยการวางหมุดชั่วคราวนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการสำรวจเท่านั้น และจะไม่กระทบต่อสิทธิของทั้งสองประเทศในเรื่องเขตแดนตามกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีประเด็นน่ากังวล แม้ว่าการประชุมจะเป็นไปด้วยบรรยากาศฉันมิตรแต่หลายฝ่ายกลับมองว่าผลลัพธ์ที่ออกมาอาจไม่เป็นคุณต่อประเทศไทยอย่างที่คิด ส่วนในการประชุม GBC ฝ่ายไทยนำโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งหลังจากการประชุมพลเอกณัฐพลได้กล่าวว่าฝ่ายกัมพูชายินยอมร่วมมือกับฝ่ายไทย ในการลงพื้นที่เดินสำรวจแนวเส้นอ้างสิทธิ์และวางหมุดชั่วคราวร่วมกัน ซึ่งจะนำไปสู่การยอมรับขอบเขตพื้นที่และปรับการถือครองที่ดินของทั้งสองฝ่ายได้ในอนาคต อย่างไรก็ตามหลายคนยังคงตั้งคำถามว่าการ ปรับการครอบครองที่ดินที่ว่านี้จะส่งผลกระทบต่อประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในบริเวณชายแดนอย่างไร เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้น แม้ว่าภาครัฐจะแสดงความพึงพอใจกับการประชุมทั้งสองเวทีแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และแสดงความเป็นห่วงออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการหลายท่าน ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินมองว่าบทสรุปของการประชุมคือไทยเลือกที่จะไม่ใช้สิทธิ์และไม่สงวนสิทธิ์ ซึ่งเท่ากับเป็นการสละสิทธิ์ในการยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนื่องจากกัมพูชาได้ละเมิดข้อตกลงอย่างร้ายแรงตามมาตรา หกสิบ ของอนุสัญญาเวียนนาว่าด้วยการทำสนธิสัญญาคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เทพมนตรีลิมปกพยอม นักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์โจมตีว่าการประชุม JBC กรณีบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วเป็นการหลอกชาวบ้านและระบุว่าข้อตกลงในหลักเขตที่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ที่เคยบอกว่าตกลงกันได้นั้นแท้จริงแล้วยังไม่สามารถตกลงกันได้และต้องไปหาหมุดชั่วคราวใหม่ในหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด ธีรชัยภูวนาถนุบาล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโพสต์แสดงความคิดเห็นว่าการประชุม JBC ที่ดูชื่นมื่นนั้นแท้จริงแล้วฝ่ายไทยอาจเสียเปรียบกัมพูชาไปแล้วโดยระบุว่าสิ่งที่ฝ่ายไทยควรทำคือการสงวนสิทธิ์ในการยกเลิก MOU สี่สิบสาม และเดินหน้าสร้างรั้วตามเงื่อนไขในส่วนที่สัญญาสมัยรห้าแต่กลับไม่ได้ทำแล้วทำไมถึงต้องสงวนสิทธิ์ในการยกเลิก MOU สี่สิบสาม เพราะ MOU ฉบับนี้อ้างอิงแผนที่หนึ่ง สองแสน ซึ่งเป็นแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นในสมัยล่าอาณานิคมและมีการล้ำเส้นเข้ามาในดินแดนไทยการยึดตามแผนที่นี้ต่อไปอาจทำให้ไทยเสียดินแดนเพิ่มขึ้นในอนาคต นอกจากนี้นายธีรชัยยังวิพากษ์วิจารณ์การแก้ไข ที โอ อาร์ สองพันสาม เพื่อนำเทคโนโลยีและดามาใช้ในการทำแผนที่โดยมองว่าสิ่งที่ฝ่ายไทยควรทำคือการแจ้งว่าไทยจะยึดเงื่อนไขในสนธิสัญญาสมัยรห้าเป็นหลักไม่ใช่ยึดแผนที่หนึ่ง สองแสนและจะนำเทคโนโลยีและดามาใช้เพื่อปฏิบัติตามเงื่อนไข ในสนธิสัญญาสมัยรห้าไม่ใช่เพื่อเพิ่มความละเอียดให้แผนที่หนึ่ง สองแสน และนี่คือจุดที่อาจทำให้กัมพูชาได้เปรียบเพราะเทคโนโลยีและดาจะเพิ่มความละเอียด ให้แผนที่หนึ่ง สองแสนซึ่งจะทำให้เส้นเขตแดนที่ฝรั่งเศสขีดเส้นกินแดนไทยนั้นคมชัดยิ่งขึ้นทำให้ไทยไม่สามารถปฏิเสธได้ คำถามสำคัญคือรัฐบาลไทยกำลังทำอะไรอยู่ นายธีรชัยได้เรียกร้องให้นายกอนุทินนำร่างประกาศมาแสดงต่อประชาชนก่อนเพื่อให้ประชาชนและนักวิชาการได้ตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์เพื่อป้องกันไม่ให้มีข้าราชการไทยที่อาจมีผลประโยชน์แอบแฝงเขียนเงื่อนไขที่ผูกมัดให้ไทยต้องเสียประโยชน์ คุณคิดว่าการเจรจาชายแดนครั้งนี้เป็นผลดีต่อประเทศไทยจริงหรือไม่หรือว่าเรากำลังเสียเปรียบอย่างไม่รู้ตัวร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์คุณคิดว่ารัฐบาลควรเปิดเผยข้อมูลให้มากกว่านี้หรือไม่และคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าเราควรยึดสนธิสัญญาสมัยรห้าเป็นหลักในการกำหนดเขตแดน มาร่วมกันถกเถียงเพื่ออนาคตของประเทศไทย